มือสั่นน่ะ บนล่างอ่ะ บนล่างเลยอ่ะปู่
นั่งรถอะไรไปนั่งรถอะไรไป
กูนั่งคันนี้แหละ
อันนี้แบตมันหมด
โอ้ยเฮียจริงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูดูก่อนค่ะแป๊บนึงอ๋อเต็มเต็มเต็ม
ไปแวะเอาทูบก่อน
ใช่ค่ะ
บนล่างอ่ะ บนล่างเลขทูปปู่อ่ะ บนล่างเลขทูปปู่อ่ะ
กูมาเตอร์เออ
โอ้ บนล่างเลขทูปปู่ บนล่างค่ะเลขทูปปู่ เลขทูปปู่บนล่างเลยค่ะ ลูกค้าเลขทูปปู่บนล่างเลย ลูกค้าขา เลขทูปปู่บนล่างเลยค่ะ บนล่างเลยเลขทูปปู่ บนล่างเลย เมื่อคืนคนดู สองหกหมื่นหกพันหนึ่งร้อยคนดู
โอ้ยขนลุกโอ้ยบนล่าง
ลูกค้า บนล่างเลยค่ะ เลขทูปปู่ เลขทูปปู่หกงวดติด สุดยอดเลย สุดยอดเลยขออนุญาตขึ้นรถคันนี้ไป ไปหาปู่ก่อนค่ะ
ไม่หล่นค่ะแต่
มีไฟแช็กไหม
มีค่ะ ไอท่านคำมาร้าน
ไปหาปู่ค่ะตอนนี้ ไม่ไหวค่ะช็อกมาก
โอ้ยบนล่างสุดปัง
บนล่างเลยอ่ะ
โอ้ย แล้วอยู่ในเลขทูปเลขเดียวจบ
บน บนล่างอ่ะ บนล่างอ่ะหกงวดแล้วอ่ะบนล่างเลยอ่ะ ไปหาปู่ค่ะตอนนี้กำลังไปหาปู่ ขอบคุณปู่ค่ะปู่ค่ะ ที่สุดของหัวใจเลยค่ะปู่
น้ำตาจะไหลอ่ะ น้ำตาจะไหลจริง
เลือดจะร้องไห้อ่ะ
ใช่จะร้องไห้ พอมาถึงตรงนี้แล้วแบบ คือปู่ให้ขนาดนี้เนาะคือแบบ แต่ปู่ลงมา
อาม จับขึ้นด้านบนหน่อย
ค่ะ
จับเอายกขึ้นด้านบนหน่อย อันนี้เป็นบายสีปู่นะคะอ๋อเอาหลบแดดหรือเปล่าอุ้มขึ้นด้านบนเลยให้เขามาช่วยหน่อย ปู่ขา
ค่ะ
เดี๋ยวค่ะ ค่ะ เดี๋ยวหนูให้เด็กมาทำที่ยึดไว้ค่ะ
ว่า ลมแรงมากครับ
บนล่างเลยอ่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อามบอก ยกขึ้นด้านบนอ่ะสั่งสั่งให้ผู้ชายมาหาบอสด่วน
ค่ะ
อามจับจับใบสีขึ้นวางดีๆ
อ่า เอาน้ำมาทำไว้ก่อน
จะไป
เอา เหล็ก มาอย่างไว้ตรงนี้
อ๋อลมพัดแรงมากใช่ไหมคะ
ตรงหรือเปล่า
ตรงค่ะพี่ช็อกอยู่
ช็อกอยู่ค่ะ
ช็อกอยู่พูดอะไรไม่ออก
หลายใจแห้ง
มันคือบนล่างอ่ะ ด้วยเลขตัวเดียวอ่ะด้วยเลขเม็ดเดียวอ่ะ
พูดอะไรไม่ออกแล้วอะ โอเค
พี่ท็อป พี่หาอะไรมายึดไปไว้
ยึดยึด
เนี่ยพี่เอาเชือกมามัดเนี่ยมาพันพันตามเนี่ย
โอ้ลมพัดไปนู่นใช่ไหม
ใช่เพราะว่าลมพัดเราอยู่ข้างล่าง
เชือกกันนั่นอยู่ไหนไม่รู้เลย หาเชือก เนี่ยยิงมามัดเนี่ยมดสี่เซนเนี่ยเดี๋ยวหาเชือกก่อน
พี่บอลจับ ปู่ขาปู่เมตตามากๆบนล่างหนูไม่รู้จะพูดยังไง ปู่เมตตามากๆเลยค่ะ สองเจ็ดศูนย์น่ะแล้วสองกับห้าตัวเดียวกันน่ะ แต่เราไม่ตีแบบนั้นนะเราเอาแค่เจ็ดศูนย์กับศูนย์ห้าพอ